มุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจตวาทเกตุงวาดาภิโรปิตมนังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระภุชเคนะดมาปยันโตอิทูปเดสวิธินาชิตวามุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอดีติภุชเคนะสุตาตหะทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิปกาพิธานังญาณาคเดนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนดินาดิเนสรเตมตันดีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางกุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโบธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพบุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเทปาทากิเน สัพเพสตตา สัพเพสัตตา
อเวลาสุขชีวิโน
อาเวราสุขชีวิโน
กะตังปุญญัง
กาตังปุญญัง
พลังไมหัง
อาลังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภาวันตุเต
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นผู้อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น
จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ
จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ
ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนี้เถิน
ได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนี้เถิด
สาธุ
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 สาธุ